จ้าเจอกันเหมือนเดิมค่ะแฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกคนทุกคนนะคะ มื้อนี้เนาะยายแสงก็ พะ เนาะกำลังจะพาไปชม การร้องเพลงของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เด้อค่ะ เพิ่นหยิบยกเพลงคุณแม่พุ่มพวงมาร้องค่ะมาร้องแล้วก็เอาไปลงใน ไอ้นี่ของเพิ่นสั้นๆน้อยๆค่ะ TikTok นี่ล่ะของเพิ่น เพิ่นก็ มีมานี่มันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้น้องเด้อค่ะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้น้องสุดยอดอีหลีค่ะ เบิ่งภาพคุณแม่พุ่มพวงกับน้องอ๊ะอายเวลายิ้มมองให้ดีนะคะ เบิ่งเด้อค่ะจะให้แฟนคลับ FC ได้เห็นภาพนี้อุ้ยมันทำไม แสงมันสะท้อนเห็นบ่ค่ะนี่เห็นบ่ คล้ายคลึงกันบ่ค่ะเห็นบ่นี่ น่ารักอีหลีค่ะภาพนี้น่ารักสวยงามมากนะคะ ตามคำขอของแม่ๆค่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อีหลาน้อย แฟนคลับ FC มาฟังเด้อค่ะเพิ่นหยิบเพลงคุณแม่พุ่มพวงมาร้องเนาะค่ะเนาะหนูซึ่งก็อยากให้แฟนคลับ FC ได้เห็นเพิ่นเอาไปลงในไอ้นี่ของเพิ่นหนู ชุดนี้ ตามจิตการของแม่ยา ค่ะคนรักสกุณาภรณ์ภาคใต้พุ่นน่ะโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเอาขออนุญาตเด้อค่ะนิดนึงเด้อค่ะฟังนิดนึงนะคะ
ขอโทษทีเกือบจะตีตราจอง
เห็นบ่ค่ะ
เขาข่าวร้องว่าเขาโสดสิงสิง หนูไม่รู้ว่ามีแฟนทีโทษทีโทษ
เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะฟังหลายบ่ได้ดอกค่ะเดี๋ยวมันสิอันนี้มันเป็นเพลงนะเดี๋ยวสิหาว่าเราเอาเพลงมานี่มานั่นอีกมันยากค่ะคนก็เข้าคอมเมนต์ว่ามาถูกใจแบบรัวๆๆๆว่าแบบ ชอบที่น้องอ๊ะอายหยิบเพลงคุณแม่พุ่มพวงมาร้อง ทุกคนอยากให้ น้องอ๊ะอายนี่ร้องของคุณแม่พุ่มพวงให้มันแบบ คือน้อง เสียงน้องได้เสียงดีมากจั่งซี้นะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆๆๆว่า ชอบมากชอบโมเมนต์นี้ ชอบความน่ารัก ความ เหมือน บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเหมือนมากเลยค่ะ น้องอ๊ะอายเหมือนคุณแม่พุ่มพวงว่าซั่นมากเลยค่ะว่าซั่นเนาะสวัสดีค่ะแม่ลูกสาวอาย ตากะหุ่น ลูกสาวอายเลยจะหน้าตาเหมือนลูกสาวอ๊ะอายเลยค่ะเพิ่นบอกมาเนาะตากะหุ่นเหมือนมากเลยค่ะว่าซั่นโอ้โหคนที่มีบุญมีพรสวรรค์เนาะค่ะเนาะรอยยิ้มนี้ ก็อยู่มาตลอดนึกไม่ออกว่าเหมือนใครพอเห็นรูปนี้มันมั่นใจเลย ชัดจริง เหมือน บางคนมันก็บอกว่า เหมือนมากมากเลยจ้าแม่ผึ้งมาเกิดเป็นผึ้งน้อยอ๊ะอายสกุณาภรณ์ บ่แน่เด้อค่ะ คนเราเนาะคะ ขอให้ เรา หล่าโด่งดังเหมือนแม่ผึ้งนะคะพู้นน่ะขอให้อีหล่าโด่งดังเหมือนแม่ผึ้งแต่ละคนคอมเมนต์มาเหมือนมากๆจ้าสงสัยแม่ผึ้งมาเกิดใหม่จริงๆ แฟนคลับ FC เพิ่นโอ้ยรอยยิ้มแบบเปิดใจจริงๆน่ารัก เหมือนแม่พุ่มพวงมากคอมเมนต์แบบทุกคนจีเว้าเสียงเดียวกันนะคะแฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกผู้ทุกคนคือคอมเมนต์เข้ามาเสียงเดียวกันว่าน้องอ๊ะอายเหมือนคุณแม่พุ่มพวงมากค่ะนี่ล่ะพอได้ฟังในอีนี่ของน้อง แล้ว เพจใน TikTok สั้นๆของน้องแล้วทุกคนแบบโอ้โห เยี่ยมมากค่ะ เสียงได้มากค่ะแล้วทุกคนก็อยากให้น้องเนี่ยหยิบยกเพลงคุณแม่พุ่มพวงนี่มาร้อง ขอให้น้อง อายดังปังๆเหมือนแม่ผึ้งนะคะ โอ้ขอสิอ่านให้หมู่เจ้าฟังแทบบ่เบิดเด้อค่ะ ขอให้น้องอาย เจริญและโด่งดังเหมือนย่า ผึ้งนะคะ ดังปังๆเลยค่ะแม่นค่ะทุกคนคือเนาะคุณแม่พุ่มพวงนี่เพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาเนาะราชินีลูกทุ่งจริงๆแล้วก็เป็นราชินีที่โด่งดังอีหลีแล้วน้องอ๊ะอายถ้าเนาะยังแฟนคลับเพิ่นว่าคุณแม่พุ่มพวงมาเกิดจริงๆนี่น้องอ๊ะอายก็จะ เก่งและดังไม่แผ่วเหมือนคุณย่าพุ่มพวงแน่นอนหรือคุณยายพุ่มพวงแน่นอนสุดๆอยู่แล้วเพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ย เป็นเด็กที่มีแววฉลาดเป็นเด็กที่มีบุญมีวาสนาดี คือบ่ว่าเพิ่นอีหยิบเพลงผู้ใดมาร้องเพิ่นร้องออกได้ดีมากขนาดเพลงใจเสาะบนเกาะ ด่านย่างามแท้กะม่วนใจเสาะบนเกาะนาคีที่ผ่านมา ก็ทะลุ3ล้านวิวโดยที่แบบไม่น่าเชื่อแล้วแถมก็ยังติดอันดับเพลงฮิตอยู่ตลอดบ่ตกจากอันดับเพลงฮิตสักครั้งจั่งซี้นะแล้วเราก็เห็นแล้ว มันก็เฮ็ดให้เฮาเป็นปลื้ม แล้วยิ่งน้องมาหยิบเพลงของคุณแม่พุ่มพวงมาร้องนี่ แฟนคลับ FC นี่พึงพอใจมาก คอมเมนต์เข้ามาแบบรัวๆๆๆ แบบดีใจน่ะ ที่เห็นน้องหยิบเพลงคุณแม่พุ่มพวง ซึ่งเพลงคุณแม่พุ่มพวงเนี่ย ตั้งแต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยเนาะ โอ้โห โด่งดังอีหลีค่ะ โด่งดังสุดๆ แต่ว่าเนาะ คนเราเนาะ ถึงเวลามันก็ต้องจากกันไป แต่ทีนี้ก็มีตัวแทนขึ้นมาใหม่แล้ว พ่อแม่แฟนคลับ FC บอกว่ามีตัวแทนขึ้นมาใหม่แล้ว คือน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเฮา นี่ล่ะผู้ที่จะมาสานฝันให้แฟนคลับ FC ได้ชมต่อไป ได้เบิ่งต่อไปเนี่ย ได้เห็นต่อไปเนี่ยนะคะ นี่ล่ะคือความน่ารักของน้องอ๊ะอาย ความแบบเสียงเพิ่นก็เหมือนแบบโตน้อยๆ แต่ว่าเสียงมีพลังเหมือนยิ่งใหญ่เหมือนผู้ใหญ่ เสียงเหมือนมีพลังมากๆ เนี่ย ยิ่งมาร้องเพลงคุณแม่พุ่มพวง ยิ่งทำให้แฟนคลับชื่นชอบมากสุดๆ มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟัง มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ